นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นแคปเปิดได้ เอฟ เอส ซี นะฮะ ก็ขับ สอง ยกสูง เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็สีใหม่ สีใหม่นี่ถ้าเรามองเห็นในออสเตรเลียเป็นไง มันคนละเฉดเลย แต่มาเมืองไทยออกแดดแล้วดูเหมือนแบบเขียวๆหน่อย นะครับ สีเทาใหม่ คือภายนอกเนี่ยเหมือนกับท็อปๆเลยก็คือไฟหน้า Bi แอล อี ดี มีระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้นะครับ มี Daytime Running Light ไฟเลี้ยวอยู่ในแนวตั้งนะครับ ร่วมกับไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟหรี่ด้วย แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเหมือนกันกับตัวท็อปๆเขานะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนก็จะมาพร้อมกับตัวสายที่แบบฉีดล้างไปด้วยกันเลย เสาอากงเสาอากาศนะครับ แต่ว่านี่นี่ ตัวครอบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ยังให้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี อยู่ สิ่งที่ต่างเลยก็คือล้อแม็กฮะเล็กกว่าเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นสีสีออกเทานะ มันไม่เงินนะ อืม ยางเป็น Bridgestone นะครับ แล้วก็ ตัวเลขของไซส์เนี่ยก็อยู่ที่หน้ากว้าง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยาง Bridgestone บันไดข้างตัวนี้นะขับ สอง ยกสูงนะครับ ขับเปิดได้ เก้าสิบ องศามาพร้อมกับกุญแจ keyless แต่ว่าตัดฟังก์ชันระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับ นี่ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะ เห็นไหมมีที่จับดึงเหมือน D-Max เลยนะครับ วางขวดน้ำขวดใหญ่ได้นะครับ ทั้งประตูทางด้านหน้าแล้วก็ประตูแคปเปิดได้ นี่ภายในนะครับก็จะมีนี่ ช่องช่องนะฮะเอาไว้สำหรับ ใส่ของได้อเนกประสงค์ ยัดเข้าไปนั่งข้างในให้ดูไม่แนะนำให้นั่ง แต่คืนนี้นั่งคร่าวๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีเบาะรองใช่ไหมบางศูนย์เขาจะแถมนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำ บุมาให้นะครับ หัวเข่านะ ไม่ชนนะ ก็พอนั่งได้นะครับ พอจำกัดจำเขียนั่งได้อยู่นะครับ ก็ดีกว่ารถสมัยก่อน รถสมัยก่อนที่เป็นแคปเรายังนั่งกันมาเลยอ่ะจำได้ไหม สมัยเราแบบเด็กๆนะวัยรุ่นนะนะครับที่เป็นพรมนะครับ พรมของเขาเนี่ยถ้าด้านหน้าก็จะมีคำว่า บี ที ห้าสิบ ด้วย กระบะท้ายยังให้เซ็นเซอร์อยู่นะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดทางด้านหลังกล้องมองภาพทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียม ไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเป็น แอล อี ดี นะ กระบะท้ายนะครับ อขอบกระบะก็จะต่ำกว่าตัวเก่านะเรียกตัวเก่าไปเลยแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องเก่าอยู่ดีนะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ไปละ ภายในของ บี ที ห้าสิบ นะครับ ตัวแคปเปิดได้เกียร์แมนนวลนะ ตัวนี้ก็ยังไม่รู้ราคา อุปกรณ์ที่ได้ก่อนเลยนะครับ ภายใน เฮ้ย ยังได้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แต่ยังไม่แปรผันนะครับ การตกแต่งพวงมาลัยเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ ปรับระดับ สูงต่ำได้ ดึงเข้าดึงออกได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เหมือนเหมือนกัน เหมือนเหมือนกับตัวท็อปเขา ก็เวลาที่กดสตาร์ทเนี่ยจะมีกราฟิกคำว่า บี ที ห้าสิบ ขึ้นมาด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับเนี่ยการตกแต่งหัวเกียร์ ผมว่าใครที่เคยใช้ บี ที ห้าสิบ รุ่นที่แล้วสบาย เพราะว่าเข้าเกียร์เหมือนกันแล้วนะครับเหมือนกับ D-Max All New D-Max ด้วยนะฮะ คันโยกก็เบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นผิวสัมผัสที่แบบเออจับแล้วก็ดูลื่นดีนะครับสำหรับผ้าตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นหนัง ไม่มีหนังอ่ะ เป็นผ้าแต่ว่าเป็นผ้าที่แบบเป็นลายหน่อยนะครับ อืม แล้วก็ คุณจะสตาร์ทเนี่ย อันนี้ผมลองแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ารุ่นย่อยอื่นๆเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้เนี่ย ต้องเหยียบคลัตช์โอ้คลัตช์นิ่มว่ะ คลัตช์นิ่มแต่ลึก คลัตช์นิ่มแต่ลึกนะ เข้าเกียร์ไง อืม เข้าเกียร์ คลัตช์นิ่มแต่ลึก ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ถึงจะกด push start ได้นะครับ การตกแต่งบุนุ่มนะ เหมือนกันในรุ่นท็อปๆเขาเลยนะครับ สิ่งที่ขาดหายไปคือระบบปรับอากาศไม่ได้เป็น auto นะครับ เป็นมือหมุน ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งนะ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Power Outlet หนึ่งตำแหน่งนะครับ ถุงลมคู่หน้าใช่ไหม แล้วก็แผงข้างก็จะเป็นการบุด้วยผ้านะครับ แต่ว่ายังแซมงานที่เป็นหนังให้อยู่ เห็นไหมนี่นี่แล้วก็เดินได้จริงนะครับ กระจกบานข้างฝั่งผู้ขับขี่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเป็น auto นะฮะ อ่ะหายไปแล้วใช่ไหมมือจับฝั่งนี้หายไป แผงบังแดด โอ้โห ขนาดใหญ่ แล้วก็มีไฟให้นะอ่ะกระจกมองหลังไม่ได้เป็นตัดแสงเหมือนกับตัวท็อปนะครับ ที่เก็บแว่นไฟต่างๆ อ๋อ ตัวนี้ให้นี่เลย ตัว Live Surround Sound นะครับ หรือว่า Loop Speaker อ่าแม้ว่าเป็นตัว cab ก็ได้ด้วย กล่องเก็บของอ่ายังมีงานบุหนังให้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำอ่าตัดฟังก์ชันระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากรีโมทออกไป แต่ตัวนี้ยังรองรับเซ็นเซอร์ นี่มีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ยังรองรับ Hill Descent Control อยู่ด้วย ที่ขาดหายไปก็คือ ยู เอส บี ที่กล่องด้านหลังแล้วก็ช่องแอร์ไม่ได้นะครับ ในรุ่นนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บของนะครับอ่าแล้วก็หน้าจอนี่ไง หน้าจอ เจ็ด นิ้วเล็กลงมาอ่าสตาร์ทให้ดูนะครับ เหยียบคลัตช์นะอ่า now loading นะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอ้ นี่เขามีกราฟิกขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวให้ insert ให้ดูนะครับ นี่ interface เหมือน D-Max เลยนะครับ เหมือน D-Max เลย เห็นไหมการตั้งค่าต่างๆนะครับ เนี่ยระบบเสียงเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนี่ปรับได้เยอะอยู่นะ Wi-Fi นี่กล้องนะครับเส้นกะระยะเปิดปิดได้ ส่วนเจ้าคันนี้นะฮะเป็น cab เปิดได้เนี่ยเจ้าสีแดงเนี่ยขับสองนะฮะ cab เปิดได้ขับสองจะเห็นว่าด้านหน้าเห็นไหมด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์นะแต่ว่าด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ เป็นขับสอง cab เปิดได้ แล้วก็เป็นยกสูงด้วย แต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วเป็นเกียร์ออโต้ ฉะนั้นคันนี้มีให้ด้วยนะสำหรับรุ่นย่อยนี้เกียร์ Auto นะครับ ก็อุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนเหมือนกับรุ่นที่เป็นเกียร์ manual ที่ผมพาไปดูคันสีเทานะครับเนี่ยพวงมาลัย multifunction มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าจอเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว touch screen รองรับ Apple CarPlay นะครับ นี่พวกนี้นะครับ มี Hill Descent Control ก็ฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar นะครับ ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี Blockdit นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ